สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ TKSG นะฮะหรือเรียกอีกอย่างว่า The King ทรงเกมกันอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Roblox นะฮะล่าสุด <laughs> Roblox นะครับผมใน map Anime Fighting Simulator นะครับผม ตอนนี้นะครับผม ก็ ถามว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมแล้ว <laughs> ก็เป็นคอนเทนต์นะครับผม skill เท่ๆหาได้จากที่ไหนครับผมต้องคุยกับใครนะฮะถึงจะได้ skill เท่ๆเรานี้นะครับผมเหล่านี้ที่ผมพูดนะฮะคือเหล่าไหนนะครับผม เราเป็นลูกเสือไม่ใช่นะครับผมอ่ะคนละอย่างครับผม โอเคครับมาพบกับพลังแรกกันเลยครับผมมาที่ power นะฮะเหมือนเดิมครับผมพลังแรกอยู่ที่จักระนะครับผมพลังแรกก็คือ Lightning Hand นะครับผมก็คือมือสายฟ้าเองครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลนะฮะเป็นลูกบอลไฟฟ้านะฮะอยู่ที่มือของคุณนะครับผมแล้วก็เมื่อไปสัมผัสกับใครเข้านะฮะมันก็จะระเบิดนะครับผม มาเป็นพลังยังไงครับผมมาดูกันนะครับ นี่ มันก็คือพันปักสายดีนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีศัตรูนะครับผมมันต้องไปสัมผัสกับใครก่อนนะฮะถึงจะระเบิดนะฮะหรือว่าคนที่โดนนะก็จะโดน damage ไปครับผม ต่อมานะฮะก็เป็นพลังที่2นะครับผมก็คือ Flame Dragon Roar นะครับผมหรือว่าเปลวไฟมังกรคำรามนั่นเองครับผมพลังก็จะบอกว่ามันจะเป็นการ ปล่อย ลมหายใจไฟนะครับ ของมังกรนะฮะไป เผาไหม้ครับผมเป็น damage นะครับผมสำหรับคนที่โดนตีนะครับผมก็จะติด สถานะ burn นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคมาลองใช้กันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผม บุ้มเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง โอเคครับผม เฮ้ย มีอันนั้นด้วยครับผมมีอะไรวงกลมอยู่นะเฮ้ยเท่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  โอเคนะครับก็เปลวไฟมังกรคำรามนะครับผมก็จบไปอ่ะเดี๋ยวไปดูพลังต่อไปเลยครับผมพลังต่อไปฮะก็คือ Black Flame นะครับผมหรือว่าเปลวไฟสีดำนั่นเองนะครับผม นี่ก็มันจะทำการแบบเหมือนแบบ ทำ damage กับ ผู้เล่นเพียงหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ติดสถานะนั้นด้วยครับผมสำหรับคนที่โดนนะครับผมก็จะติดเป็นสถานะแบบเปลวไฟครับผม เป็น damage ที่แบบโอ้โหค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผมมา เปลวไฟสีดำนะครับผม บุ้ม เฮ้ย ก็เท่เลยนะครับผมโอ้โหมันเป็นพลังของอิทาจินะครับ อันนี้ผมเดานะครับผม <laughs> โอเคครับผมต่อมาก็อยู่ durability นะฮะหรือว่าอยู่โหมดเกาะนั่นเองครับผมกับพลังที่มีชื่อว่า Flame Down นะครับผม โอเค Flame Down มันก็เป็นคล้ายๆไฟฟ้านะเนี่ยโอ้โห ลงมาจากที่สูงใช่ไหมล่ะโอเคมันก็จะเป็นการ summon เกี่ยวกับ ไอเสาขนาดใหญ่ครับผม ลงมาครับผมด้านล่าง แล้วก็เป็นพลังนะฮะที่ค่อนข้างจะแบบ โห ถ้าอธิบายมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผมว่าพลังมันจะเป็นไงครับผม นี่ เฮ้ยมันจะเป็นวงเวทเนี่ย ตูม อู้ลงมา มันสูงไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวจะลองให้ดูจาก ด้านบนนะครับผม โอเค โอเคครับผมนี่ก็มาอยู่กับด้านบนแล้วครับผมมาเดี๋ยวลองกันเลย เป็นด้านบน ปุ้มเฮ้ยพลังก็สุดแค่ตรงตัวเรานะครับผมก็แปลว่าเราต้องสู้โดยเราต้องอยู่ด้านล่างนะครับผมเวลาจะสู้กับบอสพลังต่อไปครับก็คือ Perfect Skeleton นะครับผมหรือว่าเป็นกระดูก ค่อนข้างจะพิเศษนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นกระดูกแบบแข็งแกร่งนะครับ โอเค ก็ร่างกายนะก็จะถูก เนี่ยถูกดูดกลืนไปแล้วก็กลายร่างเป็นตัวนี้ครับผม โห มันก็คือเหมือนซาสึเกะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าใช่เปล่านะน่าจะใช่นะครับผม ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าร่างนี้เขาเรียกว่าร่างอะไรฮะผมว่าก็เท่นะครับผมเนี่ยถ้าเรากดเลข4นะครับก็จะฟันดาบได้นะครับผม ส่วนเกาะนี้ก็ คงไม่มีข้อเสียอะไรนอกจาก มันใหญ่เกินไปครับผมมันจะทำให้ศัตรูเห็นเราง่ายนะฮะเวลาเราฟาร์มก็จะใส่เกาะนี้นะครับผมโอเคไปดูพลังต่อไปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมโอเคครับผมพลังต่อไปก็อยู่โหมด Strength นะครับผม Strength โอเคมีชื่อพลังว่า Rock Paper Scissors นะครับผมหรือว่าหินกระดาษกรรไกรครับผม มันก็จะเป็นการ summon Energy ขนาดใหญ่นะครับเป็นลูกบอลนะฮะ โอ้โห แล้วก็ มีพลังทำลายที่แบบเป็น อะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ คนที่ใช้นะครับผม ก็จะโดน damage กลับไปด้วยนะครับผมยังไงล่ะเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นกฎของพลังนี้หรือเปล่านะแบบเฮ้ยถ้าเราใช้พลังอ่ะ ก็คือเราจะโดนไปด้วยก็คือเลือดเราจะลดนะครับผมมันก็ต้องแลกมาจำนวน 70% เลยเหรอ โอ้โห มาดูกันนะ ว่าพลังนี้จะเป็นยังไงครับผมไปครับผม Rock Paper Scissors นะครับมา นี่ ตูมหุยใหญ่นี่ครับผม สังเกตที่เลือดนะฮะเลือดผมนี่แบบ น่าจะหายไปประมาณ 70% อย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับผม โอเคครับผม มา เข้าสู่ช่วงพลังทั้งหมดที่ผมบอกมานะฮะสามารถหาได้จากใครนะครับผมมา สามารถหาได้จาก Dimension ที่2ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป Dimension ที่2กันเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าหาจากใครครับเพราะว่าเนื่องจากผมลืมชื่อเขาจริงๆนะครับปะ Let's go โอเคครับผมเมื่อมาอยู่ใน Dimension ที่2แล้วนะครับผมเราก็จะสังเกตว่ามีคนชื่อว่า Hermit นะครับผมหรือผู้เฒ่าเต่านะครับ โอ้โห ก็พลังครับผมสามารถหาได้จากคนนี้ครับผมแต่ว่าผมทำ quest เสร็จหมดแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีข้อจำกัดนะฮะก็คือต้องเป็นระดับน่าจะเป็นระดับ T ขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่แน่นอนว่าพลังที่ผมทำมาทั้งหมดนะฮะมือใหม่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากมันเป็น quest ที่แบบสูงขึ้นไปนะฮะแน่นอนว่าต้องทำ quest บูมเสร็จให้หมดก่อน ประมาณนั้นนะครับผมที่ผมเข้าใจมานะครับผม หรือข้อมูลอะไรตกหล่นเพียงใดหรือว่าอะไรนะผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม แต่ว่าผมก็อยากมาบอกให้รับทราบว่าผม หาได้จากคนนี้ครับผมผู้เฒ่าเต่าครับพลังทั้งหมดนะฮะ โอเคครับผม ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะจะเป็นคลิปอะไรนะฮะโปรดรับชมและโปรดติดตามกันตอนต่อไปเลยครับผมคลิปนี้อะไรผิดพลาดประการใดนะฮะผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม โอเคครับและผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะที่ผมไม่สามารถปฏิบัติให้เป็นรูปแบบประทำได้นะครับแบบผมมาทำให้ดูอย่างนู้นอย่างนี้นะภารกิจทำงี้ <laughs> ผมทำไปแล้วนะ <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับผมอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน บ๊ายบายอ่ะเอาติด <laughs>